ปู่มามาแล้ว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  ปู่มาแล้ว มาพร้อมกับครูใหญ่ยาว เราจะไปเล่นสงกรานต์กันเนาะ
น้ำขึ้นเรียบร้อย ปีนี้นะครับ เจ้าคุณปู่อินเตอร์จะได้ออกไปเล่นน้ำแล้ว <laughs> โอ้ยดีใจด้วย เนาะเพราะว่าตากแดดตากลมตากฝนมา สามปีกว่าเกือบสี่ปีนะครับ ที่ไม่ได้ออกไปเล่นเลย
อ่าสวัสดีจ้าช่องครูใหญ่ยาวค่ะ วันนี้จะพา ปู่อินเตอร์ไปเที่ยวสงกรานต์นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เที่ยวสงกรานต์มาแล้วก็คือประมาณสี่ปีเนาะ เพราะว่าเจอโควิด ตอนนี้เราจะพาคุณปู่ปลุกคุณปู่ขึ้นมาแล้ว หลังจากที่ปู่ นอนแบบอยู่มาตั้งแต่สี่ปี วันนี้ปลุกขึ้นมาแล้วนะคะปู่ไปเที่ยวสงกรานต์บ่ายนี้ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำกันเนาะอ่าช่องครูใหญ่ยาวมา สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะพศสองห้าหกค่ะ วันนี้เรามีโอกาสจะได้เล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วเนาะ เราปลุก ปู่อินเตอร์มาแล้วมาดูมาดูมาดูเป็นยังไงบ้าง มาแอบดูปู่สิปู่จะมาเติมน้ำแล้ว มาแล้วมาแล้วเสียงโคกคักโคกคัก เนี่ยสี่ปีแล้วเนี่ยเพิ่งปลุกปู่มามาแล้ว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  ปู่มาแล้ว มาพร้อมกับครูใหญ่ยาว เราจะไปเล่นสงกรานต์กันเนาะ ถือว่า เป็นวันดีแล้ววันนี้ <laughs> ดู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  ควันควัน ทุกคนควัน <laughs> เพราะว่าปลูกปู่ขึ้นมานี่ควันขโยงโขงเขงเลย พอปู่มาอยู่มาอยู่กับเราแล้วก็ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนตั้งสี่ปีสี่ปีเต็มเต็ม ปีนี้จะพาไปเที่ยวสงกรานต์แล้ว <laughs> ดูควันก่อนดูควันก่อนทุกคน โอ้โห <laughs> ปู่ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันแต่ว่า ไปไหนไม่ได้ มาแล้วมาแล้วมาเติมน้ำกันมาเติมน้ำกัน โอ้โหเนาะ ที่ควันนี่คือเพราะว่าเขานานเนาะ อายุเขานานแล้วก็เครื่องยนต์เขาก็ยังสภาพดีอยู่แต่ก็ตามกาลเวลาเนาะ มาแล้วครูใหญ่ยาวเป็นไง
มาเอาน้ำไปเล่นสงกรานต์ครับ
มา
พาเจ้าคุณปู่ฮีโร่ไปเที่ยว ไป
นี่ดูดูดู
อินเตอร์อินเตอร์
เจ้าปู่อินเตอร์เรา โอ้ โอ้โหน่าสนุก ท่านสวเตรียมตัวเดินทางไปเล่นนะเนี่ยบ่ายประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงอะค่ะ ทุกคนเราก็จะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันเนาะ เตรียมไว้ก่อน ปู่ต้องมีการเตรียมการไว้ก่อนปู่ ไว้ดีข้างในนะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่สงกรานต์ทีแล้วเฟี้ยง
เปิดน้ำสายยางมาให้หน่อย
เฟี้ยงตัวเองลงไปพร้อมกับสงกรานต์เลยนะ
เปิดสายยางมาให้หน่อย
ฮะ
เปิดน้ำ
เปิดแล้วอันนั้นใช่ไหม
เปิดแล้วสายยางมา
อ่าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นเราจะเปิดยางเอาน้ำให้ก่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนดูดูดู วันนี้ จะย่างก่อนจะย่างก่อน เปิดเอาน้ำ ไปเที่ยวก่อนนะ ไปแล้ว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  โอ้โห
สายยางขึ้นมา
เอ้าพี่ไม่ได้ดึงเหรอ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย มันพับเฉยๆ
โอ้ย อ่ะ
เอาเอาไปดึงพุ่นจนหักมาเนี่ย
เอาถือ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 ไม่ได้
เอานี่นี่นี่ส้นมันนะเอาต่อให้หน่อยนะ
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวมันจะดูมันไม่ได้มันหมดแล้ว
มันสั้น
เราก็ต้องแยกก่อนใจเย็นๆสิครับอย่าใจร้อน
เอาต่ออีกทอดหนึ่งถึงจะได้ต่ออีก
ได้ได้เอาถือ ได้อยู่อ่าโอเค
ไม่ได้มันสั้น เอาต่อมาอีก
ได้เดี๋ยวใจเย็น
น้ำนะครับเอาน้ำไปเอาน้ำไปจากบ้านเราเลย เออ อ่ะ
โอเค
ท่านอาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับตอนนี้กำลัง
ปิดหรือยังปิดหรือยัง
ต่อน้ำอยู่
โอ้ ให้ดูสถานการณ์ แอบดูแอบดูก่อน แอบดูกันนะ เขาบักคอมเมนต์ ได้ไหม
เนาะก็ดีเนาะเอาทั้งสนมา
ปูอินเตอร์ อินเตอร์ เนชั่นแนล <laughs> ไม่เขียนซะแบบ ยี่ห้อ National นั้นเนี่ย ปู่ก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันแต่ไม่ชวนปู่ไปสักที อันนี้ได้โอกาสแล้ว เอาปู่ไปแล้ว
น้ำนะครับผมสงกรานต์ไม่ครูก่อน
<laughs>
<laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ ศาลหลักเมือง
โอเค ทุกคนเจอกันเนาะสวัสดีบ๊ายบาย
น้ำขึ้นเรียบร้อย ปีนี้นะครับเจ้าคุณปู่อินเตอร์จะได้ออกไปเล่นน้ำแล้ว <laughs> โอ้ยดีใจด้วย เนาะเพราะว่าตากแดดตากลมตากฝนมา สามปีกว่าเกือบสี่ปีนะครับที่ไม่ได้ออกไปเล่นเลย งานบาบาเลียนก็ไม่ได้ออก เนาะ รถยี่ห้อนี้ยี่ห้ออินเตอร์นะครับวิ่งอยู่ในถนนนี่ไม่รู้ว่า เหลือกันกี่คันเนาะ อ่าเป็นรถเยอรมันครับเป็นรถเยอรมันซึ่งเขาเอามา เป็นรถ ดำนะครับสร้างถนน ครับรถคันนี้นี่มาอยู่ในประเทศไทยครั้งแรกก็ไปอยู่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์เนาะ นี่ผม ก็ไปเห็นมาอยู่เขาขายทอดกันมาเรื่อยจน มาอยู่อำเภอสุวรรณคูหานะครับออกจากอำเภอสุวรรณคูหาก็มาอยู่อำเภอบ้านผือ นะผมไปเห็นอยู่อำเภอบ้านผือครับอำเภอบ้านเกิดผมเองอ่ะผมไปเที่ยวก็เลยไปเจอ ครับก็ได้เอามานะ คือผมชอบสไตล์นี้นะครับสไตล์รถเก่าก็มาตกแต่งตามสไตล์ที่เราชอบนะครับผม ก็มาติดรูปนะครับหัวกะโหลก ฮาร์เลย์เดวิสันนะครับผมโมโต อะไรเนี่ยอ่านไม่ได้ <laughs> แล้วก็นะครับ ค้อนกับเคียวครับค้อนกับเคียว ดาวเดดาวด้วยนะครับผมนี่มันมีเสน่ห์นะครับรถสมัยก่อนนั่นก็คือ ถังน้ำมันนะครับเป็นที่เหยียบขึ้นได้ด้วยโอ้ไม่ใช่ธรรมดาเนาะมันคลาสสิกเหลือเกิน อ๋อเป็นถังน้ำมันนะครับนี่เป็นที่เหยียบขึ้นแล้วก็นี่ล้อแม็กครับล้อแม็ก ถ้ามันเสียก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมไม่เสียก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ผมก็เอามาติดบุคคลสำคัญ นะครับซึ่งในโลกใบนี้ยังจารึกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโฮจิมินห์นะครับผม เหมาเจ๋อตุง นะครับพรพจน์นะครับผม รูปบัลลังก์เรือนไปหมดแล้วครับรูปลางเรือนหมดแล้วเนาะ นี่พอพจน์ครับผม อันนี้เหมาเจ๋อตุง เนาะผมก็ตากแดดครับแต่ก่อนมันก็ใหม่ๆเนี่ยคือตามสไตล์ของผมว่า เราชอบนะครับเราชอบโดยส่วนตัวเราใครจะว่ายังไงก็ไม่ว่ากัน อันนี้เราค้นพบตัวเราเองว่าเราเนี่ยมีความสุขกับสิ่งเหล่านี้เนาะ มันมีเสน่ห์มนต์ขลังสำหรับผมมากเลย <coughs> สำหรับรถเก่าๆ <coughs> โทษครับผม เนี่ยเอาน้ำขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเต็มแล้วพร้อมที่จะออกเดินทาง มาทางนี้ก็นาซี <laughs> เจ้าอินเตอร์นะครับพาเล่นสงกรานต์ปีนี้ ครับ ก็ นัดกันกับเพื่อนบ่ายสาม อันนั้นก็สไตล์รถเก่าเหมือนกันสไตล์รถเก่าเหมือนกัน เป็นรถคอกหมูนะครับเดี๋ยวจะออกมาเจอกันที่ศาลหลักเมือง ของจังหวัดนครพนม จังหวัด กันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษโอ้ยเนาะ พูดไปพูดมาก็ลืมหน้าลืมหลังนอนผมชอบรถเก่าครับรถเก่าเต็มบ้านเลย ไม่มีรถใหม่แล้วครับผมไม่มีเงินซื้อ นี่เสน่ห์มนต์ขลังมันเนาะหน้ามัน โอ้สุดยอดเลย ทะเบียนหนองคายครับ ทะเบียนหนองคาย นี่ทะเบียนหนองคายครับแปดหนึ่ง ศูนย์แปด เจ็ดแปดครับผม ไม่รู้ว่าไปที่ไหนบ้างนะครับรถคันนี้เนาะ อ่า แต่ที่แน่ๆมาเป็นของครูใหญ่ยาวแล้วได้มาครอบครองแล้ว พอใจนะครับผมชอบรถสไตล์นี้ครับผมนี่สักหน่อยผมก็จะ ออกเดินทางไปทางนี้นะครับนี่คือบ้านเนาะ ปิดเลยรีสอร์ทเนาะ อ่าด้วยที่เรา อ่าอยากจะหาความสุขให้ตัวเองครับผม ในสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ใช่จะหาแต่เงินอย่างเดียวเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่างนะครับเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง อ๋อเราก็เที่ยวด้วยนะครับหาเงินไปด้วย นี่ตามสไตล์ของครูใหญ่ยาวนะครับก็จะมีหัวควายนะครับผม นี่ทางเข้ารีสอร์ทของเราอยู่แล้วรวย <laughs> อันนี้สไตล์ของแม่ครูนะครับสไตล์ของแม่ครู อันนี้ก็สวนต้นไม้นะครับสวนดอกไม้ที่เราเอามาปลูก เนาะเป็นไม้มงคลครับผม นอน เอาละวันนี้นะครับจะพาเจ้าอินเตอร์นะครับออกไปเที่ยวครับผม ครับเจอกันที่ศาลหลักเมืองเลยเบื้องต้นนะครับนำเสนอ พี่ๆน้องๆนะครับวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านครับผมร่ำๆรวยๆไม่เจ็บไม่ป่วย ครับรวยกันทุกคนนะครับมีความสุขครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไป